สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีกุมกันนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นราศีที่แบบกลัวนะกลัวว่าตัวเองจะไม่ดีเหมือนคนอื่นเขานะคะ อาจารย์ว่าดีนะ มองเผินๆเหมือนไม่ดี เพราะว่าดาวตั้งสี่องค์อยู่ในเรือนวินาศนะคะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพระพฤหัสบดี แล้วก็ดาวพระเสาร์ ในรอบ สามสิบ ปีเนี่ยพระเสาร์อุตส่าห์กลับมาให้คุณนะ แล้วก็พระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นนิดเนี่ยเป็นนิดก็บอกพระพฤหัสบดีจะไม่เสียเลยว่าเป็นสีในเรือนเสาร์นะคือแย่งเย้าชาติเวรได้เป็นคุณนะคือคือ พระพฤหัสบดีเนี่ยยิ่งใหญ่นะพระเสาร์เกรงใจแล้วก็จะมีชัยชนะแก่ศัตรูว่างั้นเถอะทั้งดินธาตุอาจนำช่วยค้ำจุนแต่แรงขุนขุนเสาเจ้าเรือนเดิมนะดินในเรือนดินนะเพราะนั้นแข็งแรงนะคะนะแล้วก็คู่พลังจักรพรรดินะคู่เพื่อนรักคู่ธาตุไฟนะนะให้คุณเต็มที่แก่เจ้าชะตาแต่ว่าอยู่ข้างหลังนะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังก็ได้นะหรือคอยหนุนนำนะอย่าอย่าแบบแบบว่าเอาแต่ข้างหน้าเออข้างหลังก็ดีนะเอออย่างนั้นเลยนะคนที่คอยหนุนนำเราเนี่ยมีอีกเยอะเลยนะแต่เรากลับไปมองแต่ข้างหน้านะไม่ได้มองว่าเอ่อสิ่งที่อยู่ข้างหลังนี่เพราะว่า ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเดิมของทั้งราศีกุมและก็ราศีมังกรเป็นเจ้าของบ้านสองหลังนะคะอันนี้ราศีอันนี้ดาวพระราหูเนี่ยทำความดีความชอบดูแลบ้านนะพระตอนแรกยังไม่ยกให้พอยกให้อ่ะดูแลบ้านก็เลยแบ่งให้นะคะเพราะฉะนั้นพระเสาร์ยังเป็นเจ้าเรือนของทั้งราศี กุมและก็ราศีมังกรฉะนั้นเลยตัวเองจะเป็นวินาศของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น ดาวทั้งสี่องค์นี้จึงให้คุณกับเจ้าชะตาหรือถึงเวลาแล้วที่จะมาให้ความหนักแน่นมั่นคงนะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแก่เจ้าชะตาไม่ว่าจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านนะคะนะหรือว่าดูแลอันนี้ที่จะต้องดูแลสุขภาพของคนในบ้านหรือดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะดาวพระราหูเนี่ยคือตนุรักษ์เนี่ยไปสถิตอยู่ที่เรือนพันธุราหูสองสี่ซ้ำแทรกซ้อนสิบสองนะคะนะก็จะเรียกว่า พอพอไปอยู่ก็ก็ราหูก็จะเป็นเหมือนปลวกมอดที่คอยกัดก่อนกินนะรู้ว่าต้องซ่อมนั่นแหละนะซ่อมแซมสุขภาพซ่อมแซมรถบ้านอะไรเรือนพันธุนะอันนี้ก็ต้องระวังและที่เป็นเจ้าชะตาด้วยเป็นตนุรักษ์ด้วยก็ต้องระวังตัวของตัวเองนะเพราะนั้น ดาวที่อยู่ในตำแหน่งที่เรือนวินาศเนี่ยกลับให้คุณกับเจ้าชะตาเป็นผู้ที่หนุนหลังนะรู้ทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังแล้วประสบความสำเร็จนะและก็จะได้มีโอกาสสร้างหลักสร้างฐานนะให้แก่เจ้าชะตา หรือมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเพราะเรือนวินาศเนี่ยอย่างน้อยๆท่านก็เป็นเรียกว่าเป็นเรือนแห่งต่างประเทศแดนไกลก็ได้การจากพรากจากไกลนะหรือว่าต้องเจอปัญหาหรือว่าเจอเหตุการณ์ต่างๆที่มีมีความสูญเสียการล้มละลายก็ได้นะหรือว่าแบบว่า ต้องต้องมีการจากก่อนนะนะไปอยู่ในต่างประเทศไปอยู่ในที่ที่กุมขังอะไรอย่างเงี้ยนะแต่กลับมากับเจอจลัดเลยวิกฤตเป็นโอกาสอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเราเราก็ดูดูดูให้ดีๆนะบริหารตัวเองให้ดีๆนะเราเราไม่จบไม่หมดนะเพราะว่าเราเป็นธาตุลมนะธาตุลมเนี่ยวืดไปแล้วก็วืดมานะมาเวลาให้คุณก็วืดมาแล้วก็ขนเอาไปด้วย <laughs> นะคะเพราะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยการเงินจะไม่ไม่แบบไม่เสถียรหรอกหรือว่ามีโอกาสเสถียรเนื่องจากดาวพระเสาร์เนี่ยหนักแน่นแต่แต่การเงินเนี่ยมีการใช้จ่ายสูงหรือว่าต้องแก้ปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่เรื่อยอันนั้นราศีมังกรนะแต่ตอนนี้เรากำลังพูดราศีกุมนะเพราะว่าเพราะอิทธิพลของราหู ธาตุลมนะคะนะแต่นี้ว่าบอกราศีกุมเนี่ยโชคดีนะโชคดีเพราะว่า ดาวที่สถิตอยู่ในเรือนโชคลาภลาภะเนี่ยโชคลาภนะคือดาวคู่พระเกศและก็ดาวคู่พระพระศุกร์พระเกศกับพระศุกร์ก็เรียกว่า ดาวพระศุกร์คือดาวแห่งเงินนะเงิน ดาวแห่งเขาเรียกว่าดาวความรักด้วยนะแล้วก็ดาวแห่งคู่ครองนะแล้วก็ดาวแห่งการเงินตรานะคะก็ ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนของราศีพฤษภแล้วก็ซึ่งเป็นเรือนกระดุมพระของดวงเมืองดวงโลกแล้วก็เป็นเจ้าเรือนราศีตุลซึ่งเป็นราศีแห่งคู่ครอง คู่หุ้นส่วนของดวงเมืองดวงโลกเพราะนั้นดาวพระศุกร์จึงเป็นตัวแทนของการเงินและ ความรักคู่ครองก็ได้นะเรียกรักอย่างปาฏิหาริย์รักอย่างคิดไม่ถึงแน่นะไม่คิดว่าจะรักก็ได้รักไม่คิดว่าจะเจอก็ได้เจอนะแต่ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินเพราะเป็นราภะโชคลาภก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีวาสนาในเรื่องการเงินอย่างปาฏิหาริย์นะหมั่นไหว้พระสวดมนต์ให้บุญกุศลหนุนนำไว้นะ แล้ววันดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวองค์เดียวที่ยกย้ายข้ามราศีแต่เนี่ยไปพักซะได้นะคะนะยกย้ายไปกลุ่มลัคนานะจากเรือนวินาศเนี่ยนะบอกไม่มีแต่ก็ยังต้องพูดถึงนะคะนะยังให้คุณอยู่นะจากเรือนวินาศเขาเรียกว่าทำลายความเสียก็ได้นะพระพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายขึ้นกลุ่มลัคนาได้ตำแหน่งกมุตเกณฑ์ด้วยได้ตำแหน่ง องค์เกณฑ์ด้วยองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์พระฤหัสบดีงดงามยิ่งวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เว้นวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะ ได้ตำแหน่งกมุตเกณฑ์นะคะนะหอมหวนมีเสน่ห์มั่งคั่งร่ำรวยนะ พระเสาร์ก็หนุนอยู่ข้างหลังนะ ก็ระวังเรื่องการเซ็นสัญญาสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ ก็จะเกิดเหตุบางทีเนี่ยนะพระราหูก็กวนราหูสองสี่ซ้ำแทรกซ้อนสิบสองนะพระพระพระเสาร์ก็อยู่ในเรือนวินาศเอ๊ะจะได้มาด้วยหนี้สินหรือเปล่าเอ๊ะพระพฤหัสบดีถ้าท่านเดินไม่เสถียรในในช่วง วันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยท่านเดินมนแล้วก็พักข้ามราศีวันที่ยี่สิบแปดกันยายนแล้วก็เดินพักข้ามราศีเนี่ยพักราศีในราศีมังกรเนี่ยคือเรือนวินาศเนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดตุลาคมท่านจึงจะเดินขึ้นถึงวันที่แปดพฤศจิกายนเพราะนั้นต้องดูวันและเวลาให้ดีๆเพราะเป็นดาวใหญ่ที่ให้คุณกับเรานะในช่วงที่ให้คุณมากให้คุณน้อยให้คุณน้อยก็สถิตในเรือนวินาศก็อาจจะมีอะไรที่ติดติดขัดขัดขาดสติสัมปชัญญะการตัดสินใจไม่หนักแน่นนะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะนะหรือว่าถูกหลอกลวงก็ได้นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะนะเพราะว่าการถูกหลอกลวงสักครั้งเนี่ยมันอาจจะผูกพันชีวิตเราไปทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะค่ะ แล้วมีวาสนาในการเปลี่ยนแปลงนะดาวพระอังคารเนี่ยโยกหน้าแก่ลัคนาแต่เป็นการโยกที่มั่นคงนะเพราะว่าท่านเดินเดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่งนะไปจนถึง เดือนธันวาคมนะที่เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ปลายปีด้วยเพราะนั้น เป็นแนวโน้มที่แสดงให้ถึงความมั่นคงแต่ในช่วงต้นปีเนี่ยเจอพระมฤตยูแต่ปลายปีเนี่ยน่าจะไม่เจอนอกจากว่าเป็นพระมฤตยูในดวงกำเนิดอย่างนี้เลยนะคะอันนั้นจึงจะเกิดเหตุเพศภัยได้นะคะหรือว่าเจอคนรักคู่ครองหรือมีรักแล้วเกิดรักร้าวรักระเบิด ดาดวงแตกดวงหักก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยอิทธิพลของพระมฤตยูนะคะอันนี้สรุปสรุปนะคะราศีกุมเนี่ยอาจารย์มั่นใจว่าการเงินดีแน่นอนนะคะนะดีแน่นอนนะมีโชคมีลาภนะคะนะเป็นกมุตเกณฑ์นะโดยเฉพาะช่วงยี่สิบเก้า นะยี่สิบเก้ามีนาคมถึงสิบหกมิถุนายนแล้วก็แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ดวงดีแน่นอนนะนะด้วยตำแหน่งกมุตเกณฑ์ด้วยตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ของดาวพระพฤหัสบดีซึ่งสามารถคุ้มดวงดวงนี้ได้ทั้งดวงนะแต่ถึงแม้ว่าจะรอเวลานั้นก็แล้วแต่นะเราก็บอกช่วงนี้ไม่ดีอาจารย์ไม่เห็นว่าไม่ดีนะเพราะว่าถ้าดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนทั้งราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมนะคะเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือพระราหูระมัดระวังตัวของตัวเองนะตัวของตัวเองนี่เนี่ยจะใจร้อนตัดสินใจผิดพลาดได้เพราะว่า หลงตัวหลงไหลในบางสิ่งบางอย่างนะทำให้การตัดสินใจนะผิดพลาดถ้าจะพลาดก็พลาดด้วยตัวเองเพราะพระราหูก็มีตำแหน่งเป็นเป็นนิจแต่เป็นนิจที่มีโอกาสจะให้คุณกับเจ้าชะตาเพราะเป็นนิจที่เป็นองค์เกณฑ์แก่ราศีอุดของราหู นะพระพระราหูเจ้าเข้าพฤษภภพราศีทิพวิถีกฎเกณฑ์เพ่นทงายเสียหายยากหากจำนันรำพันไปก็ขัดใจเจ้าตำราว่านอกครูนะท่านบอกไว้เองแหละท่านไม่ได้นอกครูหรอกนะคะนะแล้วก็ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะเกือบลืมไปพระเสาร์ท่านเดินมนแล้วก็ถอยหลังพักนะคะแต่พักอยู่ใน พักอยู่ใน ในราศีมังกรนะคะพอพอท่านมนแล้วก็พักอยู่ในราศีมังกรเนี่ยมันมันจะเกิดว่าเราอย่าไปไว้ใจในช่วงเวลานั้นนะคะนะประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนนะปลายพฤษภาถึงปลายกันยายนนะคะยี่สิบหกได้ยี่สิบ ยี่สิบหก พฤษภาคมถึงยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า เดือนกันยายนเนี่ยอย่าประมาทนะนะไปเซ็นสัญญาอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์หรือความหนักแน่นหรือการเดินทางไกลเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ การผิดพลาดเกิดขึ้นก็ได้นะแล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะเพราะว่าพระเสาร์มนนั้นทายว่า มีศึกหรือศึกจะมีนั่นแหละ <laughs> นะคะ จะเกิดอันตรายงัวควายจะตายหาอันนี้เนี่ยดวงเมืองเนี่ยจะเห็นชัดนะคะเพราะเกิดโรคระบาดจะร้อนราชประชาทั่วกรุงศรีนะก็คือในขนาดเมืองยังร้อนขนาดนี้นะบริวารคนรอบข้าง งัวควายนะเรียกว่าทรัพย์ทรัพย์ของแผ่นดินเนี่ยเกิดเหตุนะราษฎรก็ ร้อนรนนะก็คือโรคระบาดโรคโควิดนี่แหละนะคะเดี๋ยวช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนกันยาเนี่ยหนัก <laughs> หนักนะไม่หายนะโควิดยังไม่หายนะคะเพราะนั้นเพราะนั้น ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะนะมันยังแบบแทรกซึมแทรกซึมนะตอนแรกเนี่ยว่าดาวพระอังคารเนี่ยที่มาจุดชนวนจุดไฟ จุดชนวนแบบพุบเลยนะให้เกิดโรคระบาดขึ้นทั่วโลก จุดเสร็จท่านก็ไปของท่าน <laughs> พวกเธอก็รักษากันเอง <laughs> ทิ้งเชื้อไว้ให้ <laughs> จุดระเบิดไว้ให้นะคะก็ทิ้งขยะนะมันยิ่งกว่าขยะอีกนะทิ้งปัญหาต่างๆให้เกี่ยวข้องกับประชาชนนะทิ้งปัญหาต่างๆเนี่ยทำให้ ประเทศทั่วโลกเลยเนี่ยเกิดปัญหาที่มากมายนะคะเพราะนั้นตอนนี้เมืองไทยเราก็บอกว่าต้องดูแลตัวเองนะคะเราอย่าไปเอาตัวเองเนี่ยไปไปพึ่งใครนะ ถ้าเราคนหนึ่งพึ่งตัวเองได้เนี่ยคนอีกเยอะๆเลยก็พึ่งตัวเองเพราะนั้น ประเทศชาติรัฐบาลก็ ยังมีแรงที่จะช่วยเราในเรื่องอื่นๆอีกนะคะค่ะก็ ดูแลตัวเองกันดีๆวันนี้อาจารย์จริงๆไม่ค่อยสบายนะยังคิดว่าแม่ติดหรือเปล่า <laughs> กลัวเหมือนกันนะแต่ก็พยายามไม่ไปไหนนะคะก็ทำงานอยู่ที่บ้านแต่ก็ออกแทบทุกวันเหมือนกันแต่ออกไปธุระแป๊บๆนะคะค่ะเราก็ดูแลตัวเองกันนะคะสิ่งที่ถูกต้องเลยคือการดูแลตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราไม่จำเป็นต้องขังตัวเองแต่ดูแลตัวเองอย่างไรนะคะทานน้ำอุ่นพักผ่อนเยอะๆที่อาจารย์ไม่ค่อยสบายเพราะอาจารย์พักผ่อนน้อยนะ พักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วก็ทานน้ำอุ่นทานเยอะๆอย่างเงี้ยนะจะไปไหนก็ใส่แมสไว้นะคะก็อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยพบแต่สิ่งดีๆกันนะอาจารย์จะแบบมาคุยคุยพยายามนะมาคุยบอกนะเราก็มามีความสุขกันในเรื่อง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 ดวงดาวดีกว่านะตอนจัดดาวใดเด่นก็แหมมีความสุขนะอาจารย์จัด ไลฟ์สดเนี่ยโอ้มีความสุขพูดเรื่องความรวย <laughs> นะก็ก็เราหาอะไรที่ที่เรามีจิตใจที่เบิกบานนะแต่อย่าหลงงมงายนะคะนะคะค่ะราศีกุมถือเป็นราศีที่อาจารย์ให้ว่าเป็นราศีที่จะมีโชคลาภและมีสิ่งดีๆนะตามจังหวะที่อาจารย์บอกนั่นแหละนะคะที่มันจะมีเยอะมีมากแต่การเป็นวินาศของดาวทั้งสี่องค์เนี่ยไม่ได้ส่งผลในทางทำลายเจ้าชะตาแต่กลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีกุมและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ